ตามที่มีรายงานข่าวจากสื่อมวลชนว่ามีการประกาศขายข้อมูลผู้ใช้ Lazada ของไทยกว่า 13 ล้านรายชื่อนั้นเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DES ได้ให้หน่วยงานตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าข้อมูลที่ปรากฏเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ อีเมล วันที่ทำธุรกรรมจำนวนเงินช่องทางการขาย ซึ่งปรากฏหลายช่องทางเช่น Lazada Facebook Line Shopee และอื่นๆ และเป็นข้อมูลในปี ศ. 0.2561 นอกจากนี้ ทางกระทรวงดิจิทัลได้ตรวจสอบกับ Lazada ประเทศไทยแล้ว โดย Lazada ยืนยันว่าข้อมูลข้างต้นไม่ได้รั่วไหลออกไปจากระบบของ Lazada และ Lazada อยู่ระหว่างการสืบหาต้นตอและตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลข้างต้นโดยในต้นสัปดาห์หน้า รัฐมนตรี DES ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ของ ETDA คณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ Shopee Lazada รวมถึงผู้ให้บริการอีคอมเมิร์ซทุกแพลตฟอร์มมาหารือร่วมกันเพื่อหาแนวทางการป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลผู้บริโภคและป้องกันการถูกแฮกเกอร์ล้วงข้อมูลนำไปขายและอาจนำไปใช้ในทางที่ไม่เป็นผลดีในอนาคตต่อไปนายพุทธิพงษ์ย้ำด้วยว่ากระทรวงดิจิทัลให้ความสำคัญกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนในระดับสูงสุดจึงได้ประสานความร่วมมือกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องมาหารือเพื่อหาแนวทางป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นแล้วบ่อยครั้งและเป็นการป้องกันเหตุในอนาคตเพื่อหาทางรับมือในทุกสถานการณ์ด้วย